ณหมู่บ้านต้นท้อในตำนาน ผู้อาวุโสห้าไปวังไหหวังเพื่อแก้แค้นให้กับเซียนเอ๋อแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่กลับมาอีก เมื่อพูดถึงเซียนเอ๋อเด็กคนนี้ก็หายไปนานมากแล้วนะไม่รู้ว่าตอนนี้นางจะกลับมาหาเราบ้างหรือเปล่า โธ่โธนี่เป็นห่วงกันหรือไง เป็นห่วงอะไรกันเซียนเอ๋อเป็นผู้สืบทอดของพวกเรานะคนภายนอกจะทำอะไรนางได้ <laughs> เจ้านี่ปากแข็งเกินกว่าจะยอมรับเลยนะเนี่ยข้าประกันได้เลยถ้าเซียนเอ๋อกลับมาเมื่อไรเจ้าน้ำตาแตกคนแรกแน่ๆใช่แล้วใช่แล้วเจ้าน่ะเอ็นดูนางที่สุดเลยนี่นา ฮะคนแบบข้าเนี่ยนะจะร้องไห้ตอนนั้นที่ข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสจนปางตายข้ายังไม่มีน้ำตาเลยสักหยดเดียวเรื่องร้องไห้นะเหรอไม่มีทาง ท่านอาจารย์ โห นี่ข้าแก่หูฝาดไปแล้วเหรอทำไมเหมือนข้าได้ยินเสียงของเซียนเอ๋อเลยล่ะ ข้าว่าข้าก็ได้ยินเสียงของเซียนเอ๋อเหมือนกันนะ นี่พวกเจ้าทั้งสองคนจัด5 เม็ดติดต่อกันกี่วันกันแล้วล่ะเนี่ยร้อนหูไปแล้วหรือไง ท่านอาจารย์ใหญ่ท่านอาจารย์รองท่านอาจารย์สามท่านอาจารย์สี่ข้ามาแล้ว โอ้แม่เจ้าพ่อเจ้าเด็กนั่นกลับมาแล้วจริงๆด้วย <laughs> เซียนเอ๋อ ไหนไหนขอข้าดูหน่อยสิตอนนี้เจ้าผอมลงไปบ้างหรือเปล่าและถูกจอมยุทธพวกนั้นรังแกบ้างหรือไม่เป็นยังไงบ้างกินอาหารครบ3 มื้อไหมฮะบอกหน่อยสิและเป็นโรคเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างหรือเปล่า พี่ใหญ่พี่ใหญ่เก็บอาการหน่อยนี่ท่านถามคำถามอะไรเยอะแยะไปกันหมดเนี่ย ว้าวรูปร่างหน้าตาของเซียนเอ๋อในตอนนี้ดูสวยสง่าขึ้นเป็นกองเลยนั่น นี่มันนานแค่ไหนกันที่เซียนเอ๋อออกมาจากหมู่บ้านต้นท้อ ทำไมพวกเขาถึงทำเหมือนกับว่าเซียนเอ๋อจากไปนานหลายสิบปีแล้วกันล่ะ ท่านอาจารย์เจ้าคะ ต้นไม้นั่น มีข้าอยู่ด้วยไม่มีอะไรที่เจ้าต้องกลัวหรอก เซียนเอ๋อแล้วทำไมเจ้าถึงได้พาผู้ชายคนนั้นกลับมาด้วยกันล่ะ เซียนเอ๋อเจ้าเลวไหลเกินไปแล้วนะเจ้าลืมสิ่งที่ข้าสั่งสอนไปแล้วหรือไงผู้ชายหน้าตาดีเหล่านั้นล้วนแล้วแต่มีไว้ล่อลวงสตรีเท่านั้นแหละ ยินดีที่ได้พบท่านผู้อาวุโสทุกท่าน ข้าน้อยก็คือพี่ชายของเซียนเอ๋อได้โปรดอย่าได้คิดมากเกินไปเลย เหยาเหยายินดีที่ได้พบเจ้าค่ะท่านผู้อาวุโส โอ้ <laughs> ที่แท้ก็เป็นพี่ชายนี่เองสินะ นี่นี่นี่พวกท่านนี่เป็นอะไรกันจริงๆเลยเขาก็คือกูช้างเกอยังไงล่ะ ชื่อว่ากูช้างเกออย่างนั้นเหรอ ช่างเป็นชื่อที่ดีเหมือนกันนั่นเนี่ย ใช่แล้วละแล้วดูสิไอ้เจ้าเด็กนั่นเป็นคนที่มีมารยาทจริงๆทักทายพวกเราด้วยละ <laughs> <laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว กูช้าง เอ๋ เอ๋ ฮะ ว่าไงนะ ไอ้สารเลวที่บังอาจเอากระดูกเต๋าของเซียนเอ๋อสุดที่รักของพวกเราไปในตอนที่นางยังเด็กนี่นา น้อย ไอ้เจ้าหนุ่มนี่อวดดีนักนะยังกล้ามาเหยียบในถิ่นของพวกเราอีกเหรอ เจ้าคิดว่าตัวเองมีตระกูลช้างเซิงกูหนุนหลังสินะ เจ้าคิดผิดแล้ว พวกเราไม่กลัวหรอก
ท่านอาจารย์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พวกท่านเข้าใจผิดแล้ว ฟังข้าก่อนสิ
เซียนเอ๋อเจ้าไม่ต้องกลัวนะ วันนี้ไอ้เจ้านี่หนีไม่พ้นแน่ ใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะดับลมหายใจของมันแทนเจ้าให้
ยังไม่ทันได้เข้าใจอะไร พวกท่านก็คิดจะทำการอะไรแบบนี้แล้วอย่างนั้นเหรอ เนื่องจากท่านผู้อาวุโสทั้งหลายค่อนข้างเป็นมิตรกับข้าเป็นอย่างมาก ถ้าอย่างนั้นข้าก็คงไม่จำเป็นจะต้องพูดอะไรอีกแล้ว
น้อย เจ้านี่ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงจริงๆเลยนะเว้ย เจ้าไปเอาความมั่นใจมากขนาดนี้มาจากไหนกัน
ท่านอาจารย์ ห้ามโจมตีเขานะ เรื่องในตอนนั้นมันไม่ใช่อย่างที่พวกเราคิดสักหน่อย กูช้างเกอเจ้าช่วยอธิบายอะไรหน่อยไม่ได้หรือไง ลืมไปแล้วหรือไง ว่าที่พวกเรามาที่นี่พวกเรามีเป้าหมายอะไรกันนะ ท่านอาจารย์ใหญ่ อาจารย์รอง ใจเย็นก่อน ฟังข้าก่อนเถอะ นั่นแหละเจ้าค่ะ เรื่องมันก็เป็นแบบนั้น แบบนี้ แบบนั้น แล้วก็แบบนี้
หัวใจแห่งมารโดยกำเนิดสินะ มันเป็นแบบนี้นี่เอง คงจะเกิดเรื่องขึ้นมากมายแบบนี้เองสินะ เซียนเอ๋อเจ้าคงไม่ได้โดนไอ้เจ้านั่นแต่งเรื่องหลอกหรอกใช่ไหม
ท่านอาจารย์สาม ท่านเห็นข้าเป็นคนโง่ขนาดนั้นเลยหรือไง
ถ้าหากว่าไอ้เจ้านี่เป็นคนโกหกกะล่อนปิ้นป้อน ถ้าเขาเป็นแบบนั้น เขาจะกล้ามาที่แห่งนี้คนเดียวอย่างนั้นเหรอ
เจ้ากำลังมองหาอะไรอยู่
เอ๊ะ นั่นมันเสียงของท่านเทียนเหยา นี่มันเป็นไปได้อย่างไรกัน ท่านเทียนเหยาเป็นฝ่ายพูดกับพวกเราก่อน
ไม่มีอะไรหรอก ข้าเพียงแค่รู้สึกได้ว่า พลังปราณของท่านผู้อาวุโสกับเหยาเหยานั้นคล้ายคลึงกันมากก็เท่านั้น นางกับข้า มีสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกัน ข้ารู้สึกได้ทันทีว่าในใจของนางคิดอะไรอยู่ ท่านอาจารย์ ข้าสัมผัสได้ นางน่ะ เหมือนดังพี่สาวของข้าเลย เหยาเหยามีความเกี่ยวข้องกับท่านพี่เทียนเหยางั้นเหรอ นี่มันเป็นเรื่องบังเอิญเกินไปหรือเปล่า
เด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีอะไรพิเศษอย่างนั้นหรือ
เข้ามาหาข้าทางนี้สิ ท่านอาจารย์
เหยาเหยานั่นเป็นลูกศิษย์อันเป็นที่รักของข้า ข้าหวังว่าท่านจะไม่ประสงค์ร้ายต่อนาง มิฉะนั้น ก็อย่าหาว่าข้าโหดร้ายเลยนะ
ฮะ
ไอ้เจ้าหมอนี่ไอ้เจ้าเด็กนี่บ้าไปแล้ว
โอ้เพื่อที่จะปกป้องนาง เจ้าถึงขนาดกล้าข่มขู่ข้าเชียวเหรอ <laughs> น่าสนใจดีนี่ เจ้าวางใจได้เลย ความสัมพันธ์ของเจ้ากับเหยาเหยาจะเป็นอย่างไรนั้น ข้าย่อมสามารถรับรู้ได้ผ่านตัวนาง
เหยาเหยาไปเถอะ
พี่เทียนเหยาแยกพวกเราออกมา นางทำเช่นนี้ทั้งที่เพิ่งพบกับกูช้างเกอเป็นครั้งแรกเนี่ยนะ
ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนั้นจะมีอะไรบางอย่างแปลกๆอยู่นะ แต่หากมีท่านเทียนเหยาอยู่ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก เอ๊ะ
โอ้ หัวใจแห่งมารอย่างนั้นเหรอ อย่างนี้นี่เอง
ท่านผู้อาวุโส นี่ท่านสอดแนมข้า
ทำไมล่ะ ถูกข้าจับได้แล้วแบบนี้ เจ้าไม่พอใจงั้นหรือ
มีบางอาจขอรับ ท่านผู้อาวุโสนั้นมีพลังแก่กล้าถึงขนาดนี้ ข้าน้อยคนนี้กลับชื่นชมท่านมากเลยต่างหาก เฮ้ยทำเป็นวางท่า สิ่งที่เจ้าเห็นเมื่อกี้ก็
<laughs> น่าสนใจดีนี่ นี่นานขนาดไหนแล้วกันนะ ที่ข้าไม่ได้พบเจอกับคนแบบเจ้า ถ้าหากข้าได้พบกับเจ้าเร็วกว่านี้สักหน่อย ชีวิตข้าก็คงจะไม่น่าเบื่อขนาดนี้หรอก เอาล่ะ เซียนเอ๋อนั้นเปรียบเสมือนญาติของข้า และนางก็เปรียบเสมือนลูกศิษย์ของข้าด้วย ในเมื่อเรื่องของเจ้าได้รับการตัดสินใจไปแล้ว ถ้าเช่นนั้นข้าก็จะไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้ ส่วนลักษณะมารโดยกำเนิดของเจ้า ตอนนี้ข้าคงไม่สามารถช่วยอะไรเจ้าได้ แต่เจ้าสามารถรับสิ่งนี้ไว้ เพื่อไปตามหาผู้อาวุโสที่ติดหนี้บุญคุณของข้าได้ ถ้าหากว่าเขายังไม่ตายแล้วก็ บางทีเขาคนนั้นอาจจะช่วยเจ้าได้
ขอบพระคุณมากขอรับท่านผู้อาวุโส ข้าก็คิดอยู่แล้วล่ะนะ ว่ามาเหมือนว่านี่มันจะได้รับมามากมายกว่าที่คิดซะอีก
เรียบร้อยแล้ว นั่นถือเป็นของขวัญขอบคุณที่เจ้าช่วยดูแลเหยาเหยามาตลอดนะ
พวกเขาออกมากันแล้ว ดูเหมือนว่าท่านเทียนเหยาจะพูดคุยกับเจ้าผู้ชายคนนั้นเยอะพอสมควรเลยนะ ข้าว่าไอ้เจ้าหมอนั่นมันก็ไม่เลวเหมือนกันนั่นยังหนุ่มยังแน่นแท้ๆแต่ว่าสามารถเป็นคนที่แข็งแกร่งถึงขนาดนี้ได้
กูช้างเกอพี่เทียนอย่าว่ายังไงบ้าง
ว่ายังไงบ้างงั้นเหรอ ดูเหมือนเจ้าอยากรู้มากเลยสินะ นางบอกข้าว่าในฐานะที่ข้าเป็นพี่ชายของเจ้า แต่กลับต้องดูแลเด็กดื้อแบบเจ้า มันก็คงจะเป็นอะไรที่ยากลำบากมากเลยสินะ จึงฝากบอกกับเจ้าด้วย ว่าจากนี้เป็นต้นไปควรทำตัวดีๆกับข้ากตัญญูกับข้าให้มันมากนัก
ฮะ
สนับสนุนค่าแปลค่ายาแก้เจ็บคอบรูเนต 0826472778 ขอบคุณมากนะขอรับ